จากนั้นเราก็ให้นักท่องเที่ยวขึ้นเรือไปยังจุดที่พัก นั่นก็คือโฮมสเตย์บ้านขุนสมุทรจีน ใช้เวลานั่งเรือประมาณ ยี่สิบ นาที ยัง ยัง ยังไม่ถึงนะครับ จากนั้นเราก็ต้องนั่งเรือต่อไปอีกนะครับ เพื่อไปยังที่พักของเรา
ค่ะเรือกำลังมารับเราแล้วค่ะ ว่ามันจะ การหายใจไว้อุ้ย
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยังที่พักของเราโฮมสเตย์บ้านขุนสมุทรจีน ซึ่งชุมชนที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ติดกับทะเล และยังคงความบริสุทธิ์ปราศจากการลุกลานความวุ่นวายจากภายนอก เงียบสงบมากๆเลยนะครับ และเราก็ได้ให้นักท่องเที่ยวเก็บสัมภาระเข้าที่พัก และพามาสักการะศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย ซึ่งเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่มากว่าหลายร้อยปีแล้ว